เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็ทาง สร้างเพิ่นเนาะได้ใส่ผ้าติดบาน สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโตยังเหลือแต่ขอบข้างบาดนี้ เฮาสิพากันยับย้าย อิหยัง ปาโต อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ธรรมดาเนาะอันนี้ก็ รุ่นหลายคนนี่ดีแล้วจังย่อได้นี่ก็ได้ <laughs> คงห่างเฉพาะเพิ่นจังบ่ค่อยอยากเฮ็ดห่างบ่ได้ดอกเนาะ <laughs> โอ้ย
ไว้มันนั่นเขายังอยากทายอยู่เฮ้ย
เอา งามและบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ทางบ่สวนเพิ่นเก็บไม้เก็บตอกออกจากบริเวณรอบข้างเนาะ ทางช่างเพิ่นก็สิเลิกการก่อนมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นจังไดก่อสร้าง มาเลยมาอยู่บ่
ยันบ่ได้มา
เออ
ตายอยู่บ้าน
เอ้า โอ้โดย มื้อใดจังสิได้มามื้อฮื้อบ่ มื้อฮื้อเนาะ โอเคโอเคยังแต่ขอบข้างมันเนาะ ยังแต่ใส่ขอบนี่พี่น้องครับใส่ขอบข้างแล้วก็ครับทางหน้านี่ พอมันจะได้เกียร์ออกอยู่ตัวนี้เพราะมันสดมันลื่นขึ้นมาแหละ มันใส่บ่วิดเนาะ มันจะได้ปาดออกอยู่นิดนึง ถ้าว่าสิเฮ็ดตอนนี้ก็ผู้ดีกระเทินเนาะมันค่ำเด้ บ่เป็นหยังมื้อบ่ได้มามื้อก็ผู้ใดเท่า ได้มาผู้ใดเนาะ <laughs> ถ้าได้มาผู้ใด
เอามาลบยังแล้วเขาเดียวเนาะ
เออ
อันนี้ยังแล้ว
เออคันว่าสิใช้เลยก็ได้คันว่ามันมีอันว่าแนวบล็อกกันนั่นบ่ได้บล็อกน็อตนะหันยิงใช้โดดนะ
ขึ้นแล้วได้ใครยังเราคันยัง
อ่า
มือ
คำละมาว่าคำละครับ
คำ
อ่า
เขาบ่ทันปงออกนะ
คันว่าอยากพักผ่อนก่อนกะ
ว่าเขา
เอามาไฟคอยเมื่อก็ได้เออออกแต่เช้า
ออกไปเช้า
เห็นว่าคันว่าบ่ คันว่าแล้วมื้อนี้ก็บ่แซ่นก็สิ จ่ายเลยเงินกะแล้วมื้อนี้เลย เรียบร้อยเลย <laughs> คันว่าบ่ได้ใช้คันว่าครอบค่ายยังบ่แล้วแล้วก็ยังสิยังผู้ใดเท่ามื้อได้มาผู้ใดบาดนี้
บอกกระบิวว่าจังใดก็ว่าสิใจจั่ว
คันว่ายังบ่พาวหยังก็เอาถ้าฮอดเอามันแล้วก่อนเนาะ เออ
เมื่อแล้วครบหา
โอ้ เออ กบหลังแข็งเนาะ เออกบบ่เต้นนะ
ยังเอาไว้ยังเอาไว้ เอาไว้ยังให้มื้อนี้ อันนี้
เอ้าคือว่าพี่ได้
มาไว้ในนี้แหละ
ฮะ
มาไว้ในนี้แหละ
เออ
หักก็บ่ได้ปะได้
6 เดือนเด้
ปะไว้นี่แหละ
อืม
นี่ย้ายไว้
บ่เป็นหยังขอบข้างมันเดี๋ยวมือมาได้บ่แซนสิถือสวรรค์นั่นมาให้มันจังง่ายสวรรค์มีทานน่ะยิงตืดตืดตืดจะได้จะง่าย
แต่เช้าอยู่สร้างบ่ได้ขอบิวนะ
เดี๋ยวผู้ใดถ้าอ่อนว่ามือใส่ขอบข้างเพราะว่าตัวนี้ยังมันบ่มีบล็อกมีหยังมีน็อตหายิงกันนะเพราะว่านี่เพิ่นก็ไปยืมมาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะยังเหลือแต่ใส่ขอบข้างได้เดี๋ยวว่าสิเอาสวรรค์อยู่เฮือนน่ะมาให้แต่ว่าคันตอนแรกนะมันก็คันว่าคือว่าเบิดนี่ก็ว่าบ่ได้คือกันมันงานหนัก <laughs> มันเป็นสวรรค์หันน็อตหยังธรรมดานะมันบ่แม่นใช้งานหนักคือว่าเฮาหันน็อตหันหยังล่ำเล็กน้อยไล่อยู่เดี๋ยวบ่แซนสิถือมามื้อถ้ามือมาผู้ใดเด้อมันจะมีบล็อกหันง่ายอยู่ดอกพี่น้องเนาะมันคันเฮาจะเอาไปตะปูตอกเอาบ่ได้เด้มันแตกเด้อันนี้น่ะคันเฮาต้องเอาน็อตหันยิงแบบน็อตยิงเล็กบ่เนาะบาดตาใช่หรือว่าจังเข้าไว้เนี่ยน็อตธรรมดานี่ก็ได้เนาะมันก็บ่ได้ใช้ลายปานใดดอกว่าเนาะมีแต่3ล้านนึงมีแต่ข้างนี้กับข้างหน้าแล้วก็ข้างนั้นบ่ได้มามื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อมื้อฮื้อมาก็ว่าซั่นสิขึ้นมาได้ก็สิถือมานำเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีนี่ก็เพิ่นก็สร้างก็มีแต่ยืมมาว่านะเนาะเครื่องมือก็เนาะ <laughs> อันนี้ก็ยืมมาบ่นี่
ยืมมานี่
โอ้ยเนาะ
จักลายเพิ่นได้สิให้บ่เป๊ปซี่ขวดหนึ่งสร้างพวกบิวหั่นสร้าง
ไม่ชูฮัมบ่
ฮะนะแม่จู้มันนี่เว้าเรื่องผู้หญิง
<laughs> ไม่ใช่ละ
<laughs> อ้าวบ่เป็นหยัง
<laughs>
อันนี้ก็เก็บส่งให้เขาจังหน่อย
เมียนตัวนี้แหละไอ้
ฮะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนแลงๆเนาะภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละอันนี้นะถือว่าใส่ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแผ่นตัวนี้มันบ่พอก็เลยใส่หลายเติบมันบ่พอ
ได้จะเก็บให้ได้นะ
ตัว ลดกัน2แผ่น
มาไม่พอมา
งามอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่มอมอยู่เนาะติดบานเข้ากันแล้วแห้งคักบาดนี่ ตัวงามคักเนาะบ่สวนเนาะ
งามคัก สวัสดีบ่าวแซนอันนี้ก็ซ้ำแล้วแล้วได้นี่ได้
<laughs> โดย ซ้ำแล้วแล้วบาดนี้ได้มีแต่
ซ้ำแล้วแล้วได้
รอถ้านอนแล้วบาดนี้
โดย
<laughs>
นอนกับพุ่นแหละบัดออกพรรษาแล้วพุ่นแหละบ่าวเอ้ย
ยังอีกโลนอยู่บ่นี่อ้าย
ออกพรรษาก็เพิ่นว่าคำหนึ่งก็ยัง14มื้อก็ยัง14มื้อก็
ยัง10กว่าวันเนาะต่อไล่อยู่แล้วว่าเนาะ
ได้ฮู้อยู่ว่าเพ่งเค แต่ละปีแถวบ้านเฮา
ออกพรรษาแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อดไปก่อนเนาะ
โดยอดไปก่อน
ยังแต่ สีนี่แหละนี่เขาว่านั่นก็ ยังเก็บงานนะยังก็ว่าแล้วคักก็ยังบ่ทันได้แล้วบ่ได้หรอกเขาว่านั่นก็เฮาสิ ซื้อสีปองอัน สีขาวนะมาเก็บ มาทามีแต่ปัดทำความสะอาดไว้แล้วก็มื้อใหม่บ่แซนขึ้นมาแล้วก็ ทาสีเก็บสีให้มัน งามบัดนี้
โดย
ตามขอบมันน่ะนะ
โดย
แต่ว่าเฮาสิบ่ทาก็มันก็บ่
เล็บไม้
เอาขอบสีขาวว่าซั่นซะมันจังขึ้นเนาะ
โดย ขอบสีขาว
งามแล้วนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดแต่มอมอยู่ โธ่ เก็บออกไว้เด้อหำเลยเด้อ ก้อนบล็อกนี่บ่ว่าเอามาไว้ก็ได้อ้ายเลี้ยงไว้ต่างหากก่อน
โดยโดย
แต่ว่าบ่อยากให้มันเห็นโคโลคเดอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะมันเฮือนงามๆบัดมีแน่ <laughs> มาวางหน้าบ้านมันก็บ่งาม
คักเนาะ
เฮาก็อยาก
เก็บ เก็บเก็บเก็บอันนี้เก็บซอยก่อนมา สิถ่ายรูปแม่บักกิม
จังได๋มายืนอยู่นี่เด้อว่าจะถ่ายรูปเด้อ
แม่บักกิมจะมาถ่ายรูปเด้อ
จังได๋มาถ่ายรูปเด้อแม่บักกิม ถ่ายรูปงามนี่ นี่เอานี่ออกก่อนนี่อ้าย ยังสิใช้อยู่บ่นี่
บ่ได้ใส่เลยแหละ
บ่ใช่บ่เพราะส่วนกับเพิ่นส่วนหลายก็มีแต่ขึ้นเทิงพุ่นเนาะ
โดย โดย ตอกออกเลยบ่
ตอกออกเลยเอาออกเลยก็ได้
ตอกออกเลยย่านมัน หนัก
เก็บครับ
สุกๆลำดับเลย นี่ตัดตอนตีนเหรอ
เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นบ่ได้มาเนาะสร้างเพิ่น
มาใช้ตอนตีนะเนี่ย
เพิ่นตีบ่หำเอาไว้หำทางนี้ไว้ทางน้ำใส่ ลูกคือแอบแท้มื้อนี้แอบเกม บ่ได้ใส่ส่งให้เพิ่นจำจักหะ
ใส่แม่แม่กิม
เจ้า ข้างในก็คักปานหยัง เก็บส้นไม้ส้นตอกกันได้มันค่อยเก็บไปบ่ได้แล้วจังค่อย
เก็บก่อนบอกไป
เก็บทางนอกก่อนทางในแล้วก็จังปัดกวาดไปเลย
เก็บก่อนบอกก่อน
โอ้ยเฮ็ดตึงอยู่บัดนี้เนาะยังเหลือจักตับอ้าย
ยังเหลือตับหนึ่งกับสองแผ่น
โอ้ยให้ซื้อได้ก็ถึกแล้วซะนี่ <laughs> ตับหนึ่งกับสองแผ่น โอ้ยซ้ำคือว่าแสนว่าเอาดีเนาะโพดแล้วบ่ซื้อเลขคือบ่ถึกเทื่อ
เป๊ะเลย
โอ้ยตับหนึ่งกับสองแผ่นว่ะเรือแม่นดีๆเนาะนี่ โพด โพดโพ
นี่คนตีด้วยเบิ่งคนตีด้วย
บ่แสนว่าเคยอาจจะยังเดืออยู่ตับหนึ่งกับสองแผ่นโดดเดือซ้ำนี่ดีเนาะ โพดว่า
บ่คนตีเห็นบ่
ພຸ້ນ ໂຖມນີ້ ຖະໂລມນີ້ ຍ່າງມາໜ້າບ້ານໂລມເລີຍນີ້. ໂອ້ຍ ດ້າມສຽມກັນເນາະ ແຕ່ມັນນ້ອຍ. ຖືວ່າເປັນອັນທີ່ສຳເລັດແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ໃສ່ຂອບຂ້າງໜ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແລະເລື່ອງເງິນຄຳຊ່າງເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈ່າຍດອກພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນແລ້ວກ່ອນເນາະ ແລ້ວຂອບຂ້າງກ່ອນ.
ແລ້ວຂອບຂ້າງກ່ອນ.
<laughs> ເພາະວ່າມັນຍັງ ດຽວມື້ໃສ່ຂອບຂ້າງແລ້ວ ວ່າຊັ້ນຊິເອົາສະຫວັນມາໃຫ້ເພິ່ນ ມີສະຫວັນແບບວ່າຫັນນັອດຫັ້ນນະ ມັນຈະງ່າຍ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ສ້າງຍາກໃຊ້ໄຟຫັ້ນນະ. ກັບເງິນນັ້ນຈ່າຍຄ່າພຸງຄ່າໄຟກໍຖາມເພິ່ນເບິ່ງໄດ້ເດີ ວ່າເພິ່ນຊິເອົານຳເທົ່າໃດເດີ ເຮົາຈັ່ງຈ່າຍງ່າຍຊີ້ນະ. ມື້ຜູ້ໃດຖ້າມື້ຊ່າງ ມື້ພຸ້ນແຫຼະ ມື້ເພິ່ນຂຶ້ນມາຫຍັງຮຽບຮ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ມື້ຮືເນາະ. ມື້ຮືຈັ່ງວ່າກັນ.
ນັ້ນນະ
ບໍ່ໄດ້ ຫ້າມບໍ່ໄດ້ ເອົາແນວມາງັດເອົາ ໃສ່ກະຈັບເສົາງັດເອົາ. ໂທ້ ຜົມໄມ້ວ່າຊັ້ນ ເລີ່ມແລງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງາມຄັກແລ້ວເຮືອນບ່າວສວນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດເອີນເທີນຢູ່ເນາະ ແລງອົງຕອງຢູ່ເນາະອ້າຍ.
ມາເກມ
<laughs> ມາລຸງຢູ່ຊິຖ່າຍຮູບນີ້
ເກມ ເດີໄດ້
ລູກກໍຈັກໄປທາງໃດບໍ່ ລູກຫ້າຄົນ ຈັກໄປທາງໃດເບິດເນາະ.
ມາ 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 ມາ
ໂທ້ ໂອ້ ແມງຂະໝວກເພິ່ນມາເອົາບຸນກ່ອນເລີຍເດ້ນີ້ນະ. ໂອ້ ມາຕຸ່ມມາໂຮມເຕັມຢູ່ນະ. <laughs>
ເກັບໃສ່ຕົວນີ້ ນີ້
ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ລືມຕອກເດີອ້າຍເດີ ຕົວນັ້ນເດີ.
ເອົາອອກກ່ອນ.
ຕອກເລີຍກໍໄດ້ ໄປ ນີ້ເຮົາດຽວຖ່າຍຮູບນະ ດຽວກໍຖ່າຍ ດຽວມັນຊິງັດກັບບານ ຜິດບໍ່ໄດ້ເດ້. ຕອກມາທາງພີ້ອ້າຍ
ໂດຍ.
ງັດໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ອອກງ່າຍໆ. ຕົວທາງໃນມືດຄືບໍ່ນີ້ເນາະ. ເກັບຫາເກັບໂລດທາງໃນນະ. ຕົວ ຫັ້ນແຫຼະຊິນອນແມ່ບໍ່ກິນບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຄືນານແຈ້ງແທ້ແລ້ວເນາະ <laughs> ຄືນານແຈ້ງແທ້ແລ້ວ.
ຟັງແລ້ວກໍກາຍຄັນພຸ້ນແຫຼະ. ຄັນບໍ່ໄດ້ຍິນຍັງຫຼັບເລີຍ.
ໂທ້
ແຈ້ງແລ້ວ.
ເນາະ ເອົາປານຍັງບາດນີ້.
ก่อนล็อกอันนี้มันมีแต่อันเดียวบ่ไง มันบ่ครบกันบ่ก่อนล็อก
อันนี้
โอ้ เนาะ มันบ่ครบกันเด้อ โธ่ฮ้อน ไม้ก็พอดียังอยู่ตับหนึ่งกับอีกสองแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นแล้ววะ โอ้ย ในที่สุดก็จนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เสาบักใหญ่
ใหญ่
เอาเด้งพุ่นแล้วไอ้ แห่ทรายก็ยังนี่ แล้วยังเทเดี๋ยวมื้อต่อไปก่อน
โดย
ยังเท
แห่ทรายก็ซ้ำว่ายังบ่ทันได้ตัดเอามาแต่พุ่น ทรายเอามาแต่พุ่นมาถอกใส่นี่เพิ่มอีก
เทอยู่หน้าบ้าน ปัดกวาดแล้วบัดนี้ เอาสิมจกมาใส่ซอย แล้วสมบูรณ์ไปหน่อยเนาะเฮือน บ่าวสวน
มาไปกินเนาะถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูป
แล้ว เป็นหลังเลขเลยพี่น้องเนาะที่ว่า ได้เฮ็ดแบบนี้อะนะเนาะ เราก็บ่เคยได้เฮ็ดแบบนี้ โธ่ บักงามๆอ่องตองอยู่ <laughs> เพราะไม้ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้หลายกว่าปกติก็มันจะเป็นจากสองแผ่นนี้ขึ้นไปที่เราใส่ปกติเนาะ
โดยอันนี้ก็งามแล้วได้บ่าวเอ้ย
เนาะมันก็บ่ได้ลื่นกันไปแล้วลื่นกันไปแล้วน้อยเนาะ <laughs> มันก็บ่ได้ลดลื่นกันไปแล้วคือว่าเฮาก็เอาอย่างนี้โอ้ยเฮาบ่เห็นเลยบ่จักเจ้า <laughs> งามงามงาม
อันนี้ก็งาม กิมกิม
แล้วเอาปัดเอาเด้อขี้ฝุ่นขี้เฟือยเด้อ
กวาดเลย
ผ้าเช็ดออกบ่ได้ผ้าประตูมันยังมีขี้ฝุ่นอยู่
เออสะอาดบ่
งามพี่น้องเอ้ย สี แดงอ่องตอง และถ้าเพิ่นใส่ขอบข้างแล้วมันก็จะเป็นอีกม้วนหนึงได้บัดนี้ <laughs>
แล้วบัดนี้
ใส่ขอบข้างแล้วก็เป็นอีกสีม้วนหนึงได้ไอ้บัดนี้มันก็สิเนียบกว่านี้
จนเลื่อมคือน้ำติด
<laughs>
อยู่หลุมนี่
แล้วมันเป็นนั่นเด้ มันเป็นแบบ มัน
ใหม่เนาะบ่าวเนาะ มันยังใหม่
โอ้ สีอันนี้มันโดน มันสีทนเกี่ยวกับแป้นผานี่นะ
โดย
เพื่อมันสิสีจืดนะ โอ้ย
โดย
อีกโดน แนมเบิ่งข้างในก็คือกันเนาะ
คือกันนะ กันแล้ว
<laughs> แต่แบบนี้แบบเทิบๆ ออกมาหน่อยนึงนี่ โอ้ย แฮงคักแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่านี่ก็โอเคแล้วนี่ก็ ส่วนหลายก็มีคันว่านั่นก็มีแต่เข้าออกทางนี้แหละอ้าย
โดย
ประตูใหญ่เฮาก็บ่ค่อยได้เปิดไกลปานใดดอกเนาะ
โดย โดย
ล็อกไว้
ล็อกไว้
แต่ว่าล็อกมันมีแต่ มันคือเขาเจ้าไล่ให้บ่ครบเนาะ บ่ได้ก็เนาะ โอ้ย ว่าแสนบอกว่าให้ไล่ให้ครบแหน่ว่าซั่นนะ
โดย
เพิ่นน่ะไล่ให้บ่ครบ คือจังว่าครบอยู่บ่อ้าย มันบ่ได้ครบบ่
เครื่อง
บ่ได้มีบ่
เครื่องตัวเรือบ่
โตมันว่าก่อนล็อกมันเบิ่งประตูหนึ่งอะคือบ่มี
บ่เห็นเลย
หรือว่ามันบ่มีบ่
บ่เห็น
เขาเอามาให้แต่สองอันหนึ่งบ่
โดย บ่เห็น เฮาก็เห็นเพิ่นหาบ่เห็นเลย หรือว่าหากเด็กน้อยบ่ได้ลิ้นดอกบ่าวเอ้ย เด็กน้อยก็ได้
เพราะว่าก่อนล็อกมันบ่มีอันหนึ่ง ล็อกประตูใหญ่นะ
มื้ออื่นเฮาก็สิเฮ็ดถมไว้อันนี้ฮะ คันเพิ่นบ่มาถมไว้ซื่อๆ ดอก แต่ผู้ใหญ่บ่าวแสนก็ยังบ่ทันได้ว่าสิเฮ็ดให้ เฮาสิถมไว้ บ่มีเวียกเฮ็ด ถมไว้
แม่นแหละ ให้มันแปนหน้าบ้านเฮาแหละ ส่วนหลายก็เน้นหน้าบ้านให้มันแปน
โดย จูดได้ไหม กิมเอ้ย จูด อันน่ะ เอาอันนั้น อันเนี้ย
<laughs>
จูด
แล้วทั่วเลยแหละ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้บัดนี้บ่มีหยังแล้ว มีแต่ มา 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 ถ่ายรูปนี่มา
ถ่ายรูปมา
อยู่นี่
มา มา
ยืนอยู่หม่องนี่ ยืนอยู่
ถ่ายรูปให้ผู้หลักผู้ใหญ่
มาอยู่ มาอยู่ ครบคนอยู่บ่
มา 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 ไปเอาบักหลาไป ไป ไปเอาบักหลากิน มาพี่มา
ถ่ายรูปผมดู
ถ่ายให้
ถ่ายกับเพื่อนงามนี่
เพื่อนงามนี่ มาย่า มา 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 ออกมา ย่า กิม มา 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 ออกมา
กล้องนี่ขึ้นเนาะ
มา มาถ่ายรูป มา มา มา
มา มายืน มายืน
มายืนนี่ นี่ มา มา มายืนนี่ มา บักหลาหันมา นายฮอน มายืนก่อน ให้ครบก่อนนะบ่าวเนาะ
โดย
ให้ครบก่อน พากันก่อน ให้ครบก่อน นะ ยืนปิดแถวด้วยน้อง ไปยืน
โอ้ โต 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 โต
ยืนนะ หกคน
เอ้ย รู้จักดีใจอยู่บ่ ได้เฮือนใหม่นี่ฮะ
เอา สบาย สบาย สบายดีอะลุงเนาะ ขอบใจ
เฮ้ย ป้าลุงดู
สบายดีด้วยเนี่ย สบายดีลุง
สบายดีป้าลุง
เออ
ป้าลุง
<laughs> เจ้าเฮือนใหม่ได้เจ้าน่ะได้
สบายดีด้วยมั้ง บ่เป็นแล้ว ສັບຊົງເດີ.
<laughs> ເພາະວ່າປະຕູມັນຈະເປັນປະຕູອັນ ແບບ ປະຕູແບບວ່າຄູ່ຫັ້ນນະ ໜ້າຄູ່ເນາະ.
ໂດຍ ປະຕູຄູ່
ປະຕູຄູ່ ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນແລກຢືນຢູ່ປະຕູກ່ອນ ແລ້ວກໍມາ ຫຍັບມາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແລ້ວເອົາແພເຊັດແລ້ວມັນມີຂີ້ຝຸ່ນນະເດີ.
ໂດຍ.
ໂຕເຮົາໃສ່ໃໝ່ນະມັນຕິດຂີ້ຝຸ່ນ. ພີ່ມາຢືນ ພີ່ມາກິມຢູ່ໜ້າປະຕູນີ້ກ່ອນ. ແລ້ວວ່າແຊນຊິຖ່າຍຮູບເດີ ຢືນງາມໆເດີ. ຢືນໄປໄດ້ເດ້ບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ ອັນນີ້ຈະແມ່ນຄົບເນາະ. ບໍ່ ຢືນໃກ້ໆກັນ.
ມານະ ມາ.
ເບິ່ງ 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 ໄປ ມາ ມາ
ປ້າລຸງເດີ ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ທັງແມ່
ໂຕ
ເດີ ມາວ່າຍາ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວສວນເພິ່ນຖືວ່າມື້ນີ້ຄົບໜ້າຄົບຕາກັນເນາະ.
ຄົບໜ້າຄົບຕາ
ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຫ້າຄົນ
ຫ້າຄົນດີໆເນາະ.
ໂດຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ <laughs> ແລ້ວກໍຜູ້ນ້ອຍນີ້ ນີ້ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ຄືແອເລື້ອຍແທ້ຜູ້ນີ້.
ນອນສະບາຍ.
ຫົວເປັນຫຍັງຫົວນະ ເບິ່ງຢູ່ຫາ
ເປັນຜີ.
ເຈັບຫົວ. ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອໍແອເນາະ <laughs> ມັນຮ້ອນເນາະ.
ມັນຮ້ອນ.
ເອົາໄດ້ແລ້ວອ້າຍ ບັດນີ້ເນາະ ຖ່າຍຮູບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂດຍ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ບ່າວແສນ ທັງລູກທັງເມຍ ທັງລູກທັງເມຍ ລູກນ້ອຍ ລູກຍິງສາມ ລູກຊາຍສອງ.
ໂດຍ. ນົບມືລະ ນົບມືຢູ່ ນົບມືຢູ່.
ລູກຍິງສອງ ເວົ້າໃໝ່ ຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ບ່າວແສນ ທັງພ້ອມລູກພ້ອມເມຍ ລູກຍິງສາມ ລູກຊາຍສອງ ແລະກະແມ່ບັກກິມ ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ໄດ້ເຮືອນຊານບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ໂດຍ ກັບແມ່ເພັດຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແລະກະ
ໂດຍ.
ເອື້ອຍບິງ
ເດີ ບ່າວແສນຊິບອກຊື່ຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ວ່າ
ແລະກະຜູ້ໃຫຍ່
ດຽວບ່າວແສນຊິບອກຊື່ ແຕ່ອ້າຍບໍ່ເວົ້າກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ວ່າສົມທົບເຮັດເຮືອນຂອງທາງອ້າຍນະ ມີທ່ານແລກກໍຄືແມ່ເພັດເນາະ.
ໂດຍ.
ຕໍ່ມາກະເອື້ອຍຈູລີເນາະ.
ໂດຍ ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ
ແລ້ວກະທີ່ວ່າວາຕ້າມາສົມທົບມື້ນັ້ນເດ້.
ໂດຍ.
ອ້າຍໜວດເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນເນາະ.
ໂດຍ ຂອບພະຄຸນອ້າຍໜວດ
ແລ້ວກະມີເອື້ອຍບິ້ງ
ປະເທດເດີ
ເອື້ອຍບິ້ງ ເອື້ອຍບິ້ງກັບອ້າຍເພັດເນາະ.
ແລະຂອບພະຄຸນເອື້ອຍບິ້ງກັບອ້າຍເພັດ. ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ
ແລ້ວກະມີແມ່ຫຍັງນະ ທີ່ວ່ານາດ ແມ່ນາດທອງໃບຫຍັງຈັກຢ່າງນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນສົມທົບ 3,000 ບາດ ທີ່ວ່າບໍ່ແຊນເຄີຍເອີ່ຍຊື່ເພິ່ນນັ້ນເດ້.
ໂດຍ.
ແມ່
ຂອບຄຸນແມ່ທອງໃບ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນາດຢາ
ແມ່ນາດຢາ
ນາທອງໃບ ແມ່ນາດຢາ ນາທອງໃບ ເພິ່ນໄດ້ສົມທົບເຂົ້າມາ 3,000 ຕອນນັ້ນເດ້.
ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ເຈົ້າຂອງເງິນ 3,000 ບາດ ແລະຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຫຼາຍໆ ຄືວ່າ
ທຸກທ່ານທຸກຄົນເນາະ.
ผู้สุคนขอบคุณหลายๆคือว่าบ่าวแสนผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณหลายๆย่อมือให้ใส่ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อ
โดย <laughs>
ขอบคุณหลายๆ
โดยโอ้ยยังบ่อยู่เนาะเพิ่นก็ได้มาพาเพิ่นย่างรออยู่เรื่อย
แผ่นดิน สาธุอยู่ดีมีแฮงบ่าวแสนขอบพระคุณบ่าวแสน
โดยโดยโดย เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะผู้ใดก็ยังบ่ทันว่าสิบ่ได้ขึ้นมาดอกก็ยังสิได้ขึ้นมาเรื่อยอยู่อ้ายยังบ่ทันได้แล้วเด้
โดย
ยังสิมาเบิ่งเก็บงานเก็บหยังแล้วก็ยังแล้วไปพี่น้องไอ้บาดนี้ยังสิมาจ่ายเงินจ่ายคำทาง สร้างเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เอาซะประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเฮือนชานของทางบ่สวนก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยและก็มีแต่ติดตามผลกันต่อไป ว่าสิเป็นจังไดเนาะ ผู้ใดมื้อขึ้นมื้อหยังก็แม่น เดี๋ยวเฮาสิแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะถ้าว่าได้ขึ้นเมื่อไหร่ก็จังสิแจ้งเพิ่มเติมอีกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับวันนี้ก็จะได้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนและก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกท่านผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือเข้ามาเนาะทางบ่สวนเพิ่นจนสำเร็จเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขกายสบายใจแล้วประตูนี่มือได้ล่ะเด้ออย่าไปลิ้นเด้อมันหนีมือขาดได้ประตูน่ะ คำว่าไขก็ไขเลย คำว่าไขก็ไขเลยคำว่าเปิดก็เปิดคำว่าปิดก็ปิดเลย มันสิหนีมือขาดได้ประตูเด้อบ่พากันเข้าไปเล่นเด้อ
รอแม่รอแม่รอแม่ออกแม่ออกแม่
พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ทุกท่านทุกคนเด้อ